นะขอความสุขความเจริญในธรรม จงเป็นแด่ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการเสียงธรรมนำสุข ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรม มาพบกับญาติโยมวันนี้ก็ตรงกับคืนของ วันพุธที่15กันยายน นะตรงกับวัน ขึ้น9ค่ำเดือน10นะ วันนี้ก็ได้เวลานัดหมายที่จะนำพาญาติโยมนะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะสำหรับในช่วง สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง นะโยมนะตอนนี้ก็มีญาติโยมหลายท่านเข้ามาแล้วนะสำหรับ ในส่วนของญาติโยมที่ ได้เข้ามาฟังผ่านทาง Facebook ไลฟ์สดก็ดีทาง YouTube ไลฟ์สดก็ดีนะ วันนี้ก็จะได้พาญาติโยมสวดมนต์กันเนาะ โยมมันเพนทันการสกุลนำมานะทักมาด้วยนะโยมลิสามาแล้วเนาะ โยมนวรัตน์ก็มาแล้วโยมโบแก้วระยองก็มาแล้วนะโยม มา ธีรชัยนะจันทบุรีก็มาแล้วนะพระอาจารย์ สมบูรณ์ก็มาเยี่ยมชมรายการด้วยวันนี้นะนมัสการนะพระอาจารย์นะ โยมรัตนาดีมาแล้วนะโยมมนทามาแล้วเนาะ โยมชลิตาก็มาแล้วนะลพบุรีเนาะ โยมสมหมายนครสวรรค์มาแล้วเช่นเดียวกันนะก็ได้เวลาที่จะได้ นำพาญาติโยมสวดมนต์ไหว้พระกันนะสำหรับญาติโยมที่ ได้มาสวดมนต์กันทุก เย็นนะทุกเย็นนะช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะก็เป็นเวลาที่ ญาติโยมก็ใกล้ที่จะเข้านอนกันแล้วนะโดยเฉพาะบ้านเราตอนนี้ก็ ทุ่ม 2 ทุ่มก็ถือว่าดึกแล้วนะโยมนะ 2 ทุ่มครึ่งนี่ก็ดึกแล้ว นะเพราะว่าไม่มีกิจกรรมทำนะ ไม่ได้ไปข้างนอกนะก็เลย 2-3 ทุ่มนี่ก็ถือว่าดึกแล้วนะ แล้วก็ช่วงตี 5ก็มาทำวัดเช้าด้วยนะโยมนะใครที่มาได้ก็มา ตี 5ก็มีสวดมนต์ทำวัดเช้าด้วยนะ ทุกวันในเทศกาลเข้าพรรษา ช่วงนี้พาญาติโยมสวดมนต์กันนะ โยมจะรอนานตั้งท่านานก็ไม่ดีนะ
โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิ เม หิสกาเร หิยะถาระหัง อา โร ปิเต หิอภิปุชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกขตาปันนา คา ราภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้า พระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโตบุพภาคณมการัง กะโรมะเส
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โมตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้ พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธานุสตินะยังกะโรมาเสง
ตังโค ปะนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิติสัตโตอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิ ติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ กายเย นะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนนันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
หันธรรมยังธัมมานุสตินายังกโรมาสิง
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตัวจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
หันธรรมยังสังฆานุสตินะยังกะโรมาเสง
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สา
วกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิตัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้เจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจา